สวัสดีค่ะพบกับรายการเต็มๆโชว์ค่ะ
เต็มๆโชว์ค่ะ
เย้
วันนี้เราจะมาสอน
พับนกกันเลย
พับนกเล
สีชมพูเหมือนกันเลย
ย แบบนี้นะคะ
ทั้งสองตัวนี้เป็นพี่น้องกัน
อ้าวเป็นพี่น้องกัน โอเค
ค่ะ
มา
มา
เริ่มต้น
เริ่มต้นกันเลย
เราต้อง พับครึ่ง
พับครึ่งนะคะ
พับครึ่ง พี่เต็มทำตามพี่เต็มทำตามคุณแม่
อุ้ยแป๊บ นึง เพราะว่าหนูทำไม่เป็น
พับครึ่ง
หนูกำลังเล็งอยู่เล็งอยู่หนูเล็งอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเล็งแป๊บเล็งแป๊บให้มันไม่มีสีขาว ขอเล็งก่อน เล็งด้วยการใช้ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เล็งกระดาษตัวเองนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปเล็งขอบโต๊ะ เป็นไงเบี้ยวค่ะ นี่
โอ้จะต้องเล็งขอบโต๊ะ
เล็งที่อื่นก็เบี้ยวสิคะ อ่ะ พับอีกครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งนึงเหรอคะ
เดี๋ยวพี่เต็มทำเอง เพื่อนๆจะได้ดูว่าถ้าเด็กทำเองแล้วนกจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ดีป่ะ <laughs> เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
พับครึ่งแบบนี้
ครึ่ง
พับทบลงมา ให้เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้
ให้ถึงสุดเลยใช่ไหมคะ โอเค
เสร็จกลับด้าน
กลับด้านฮะ <laughs> กลับด้านนะ
พับแบบนี้
แปว
ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ
โอเค
เสร็จแล้วเราทำแบบนี้ค่ะ
ทำแบบไหน
นิ้วจิ้มเข้าไปข้างใน
นิ้วจิ้มเข้าไปข้างในเหรอ จิ้มแบบไหนอ่ะ
จิ้มเข้าไปอย่างนี้เลย
นี่
ข้างในตรงสีขาว
เอาข้างในตรงสีขาว
แล้วพับลงมาให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส รู้จักสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเปล่า
ไม่รู้
นี่ไงคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ทุกด้านมันจะเท่ากัน นี่ เปิดมาแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่
มันต่อไปค่ะ
ต่อไป เราจะยกมุมตรงนี้ขึ้นมา ปึ๊บ ยกขึ้นมา ปึ๊บ
ยกขึ้นมา
ทำอย่างนี้แล้วก็พับขึ้นไป
ทำแบบนี้
พับด้านข้างเข้ามาด้วย ยกปีกข้างล่างขึ้นไปด้วย ก็พับตรงนี้
ทำไม่ได้
ให้มันเรียบ
ยังไงอะยังไงอะ
นี่ไง
ยังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่เลย ถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่เลย
โนโน ยกขึ้นไป
ยกขึ้นไป
นี่เห็นไหมแบบนี้
อ๋อพับขึ้นมา
พับด้านข้างเข้ามา
เป็นแบบนั้นเนาะ
ชิด ด้านข้างเข้ามา อีกด้านทำเองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิคะ อย่าเพิ่งกดสิคะ อย่าเพิ่งกดสิคะ เราเล็งให้มันเท่ากันก่อนแล้วค่อยกดสิคะ ถ้าเรากดก่อนมันก็จะไม่เท่ากัน ปีกนกก็จะไม่สวยนะ อีกด้านทำเอง
ได้
สวยไม่สวยก็แล้วแต่ฝีมือเด็ก
ไปเอา
ไหม
อือฮึ
ข้างบนเอง นี้ ได้อย่างนี้แล้ว แบบนี้เรียบร้อย
แม่ข้างบนหนูยังไม่แหลมเลย
ไม่แหลมหรอคะ
อือฮึ
พับให้มันแหลม อย่าไปใจร้อนดึงมัน เพราะว่ากระดาษจะขาด
ขาดเลย
พอกระดาษขาดปุ๊บ ปีกนก ขาด
<laughs>
ปีกขาดแล้วบินได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะ
มันโยนได้ไหมเนี่ย มันบินได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ทีนี้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
พับด้านข้างเข้ามา เอาขามันเนี่ย ตรงที่มันเป็นแบบนี้ไว้ข้างล่าง
มีข้างล่าง
อยู่ด้านล่าง เสร็จเราพับด้านข้างเข้ามา ด้านข้าง เข้ามาตรงกลาง แบบนี้
เข้ามาตรงกลาง เหรอ
แบบนี้ อีกข้างทำเหมือนกัน เราก็จะได้แบบนี้ หนึ่งด้านแล้ว
ถึงได้แล้ว
อีกด้านทำเหมือนกันค่ะ
ทำเหมือนกัน
พับเข้ามา
ได้แล้ว
ทีนี้เรากลับด้านเอาด้านนี้ขึ้นไปข้างบนชึบ
กลับด้าน
เอาอันด้านนี้ขึ้นไปข้างบนเสร็จ
เสร็จ
พับอันนี้ขึ้นไป
พับอันนี้ขึ้น
อ้าวแม่ทำผิดแม่ขอโทษค่ะ
ไปเอา
พับเมื่อกี้เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เรากลับด้านมันอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เด็กทำตามได้ยัง
ได้แล้ว
อีกด้านหนึ่งด้านหนึ่ง ด้านหนึ่ง
โอเค
ด้านหนึ่ง เสร็จเหมือนมันมีสองขาอยู่ข้างบนถูกไหมคะ
เสร็จ อ่ะฮะ
เราพับด้านข้างล่างนี้ขึ้นไป
พับด้านข้างล่างเหรอ
พับขึ้นไปข้างบน ถูกต้อง พับขึ้นไปข้างบน
โอเค
ถูกต้องสองด้านเลย
สองด้านเลย
สองด้านเลยปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็พับแบบนี้ เอามาชนกับด้านนี้ เอาด้านนี้มาชนกับด้านนี้
งงอะ งงไปหมดแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว นี่ไง เมื่อกี้เราพับขึ้นไปใช่ไหมคะ นี่ไงชึบ
อ๋อ เฮ้ยมันเหมือนมีนกเลยว่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เราก็กางปีกมัน
กางปีกมันเหรอ
ค่อยๆดึง
ปีกของมันอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย ตรงนี้ปะ
ไหนเด็กลองดึงปีกสิ ค่อยๆดึง ลงอันนั้นหัว ขยายนี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นปีกนี่ ปึ๊บ
และหัวมันไปไหน
ทีนี้มาพับหัวเอาด้านไหนเป็นหัวเป็นหางเลือกเอง
โอเค
อันนี้เป็นหัว
ตรงนี้เป็นหัวดีกว่า หนูจะเลือกตรงนี้
นี่
เป็นหัว
หัวทำไง หัวกลางหัวมันแบบนี้ พับลงมาแบบนี้ นี่ เป็นไง
ครับ
อันนี้นกลูกนี่นกแม่
อ่ะฮะเดี๋ยวเราจะเอานกพวกนี้มาเล่นเป็นพ่อแม่ลูกนะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
การพับนกวันนี้ของเด็กตัวไหนของเด็กคะโชว์หน่อย อันนั้นแม่พับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ <laughs> อันนี้แม่พับไว้
อันนี้ก็ของหนูดิ แต่ว่านี้ของหนู
เป็นไงคะ สวยเปล่า
สวยมากเลย
การพับนกวันนี้ประสบความสำเร็จไหมคะลูก
สำเร็จแต่ยกเว้นตัวสีแดงอันเก่าค่ะ
<laughs> สำเร็จค่ะ งั้นวันนี้
น้องเต็มอยากจะบอกว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะบาย